สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของงานนะครับพิธีเปิดสวนสิงโตนะครับที่บริเวณแถวซอยป่าหลายจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับของการเปิดสวนสิงโตนะครับก็ตอนนี้เขาทำพิธีสงฆ์อยู่นะครับทุกคนก็จะได้ยินเสียงพระสวดอยู่ใช่ไหมก็ทำพิธีสงฆ์เสร็จนะครับก็จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมมาที่นี่นะครับสำหรับสวนสิงโตนะครับที่บริเวณซอยป่าหลายจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่ในบริเวณสวนสิงโตเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู สิงโตนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับไปจนถึงตัวขนาดสี่เดือนเมื่อกี้ได้เห็นสี่เดือนแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะ จริงๆเขาให้เข้าไปถ่ายรูปได้นะฮะแต่ว่าผม คงไม่เข้าไปนะครับขอดูอยู่ห่างๆแบบนี้แล้วกัน สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นกรงนะครับซึ่งเขาก็จะให้สิงโตอยู่นะครับเห็นไหมตรงนู้นตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน นู่นครับอยู่ด้านในนะครับซึ่งในแต่ละกรงนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่ คอยดูอยู่นะครับ นอนอยู่ตรงมุมเลย โอ้ตัวใหญ่มากอันนี้กี่กี่เดือนครับ
หกเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนนะครับโหตัวนี้เจ็ดเดือนครับทุกคน ผมถ่ายข้างนอกนะครับไม่ถ่ายข้างใน
จริงๆเข้าได้นะคะ
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ <laughs> โอ
นี่เป็นสิง้โตเพศเมียทั้งคู่
อ๋อเป็นเพศเมียทั้งคู่
ตัวนู้นดานินดานิ
ชื่อดานินตัวนี้อะไรนะ
ดาเนีย
ดาเนียอ๋อตัวนี้ชื่อดาเนียนะครับทุกคนส่วนตัวนู้นชื่อดานินเป็นเพศเมียทั้งคู่เป็นสิงโตที่ไทยใช่ไหมเนี่ยสองตัวเนี้ยอ๋อที่ไทยเนาะครับ
เป็นฟาร์มที่มาจากฟาร์มไทย
อ๋อฟาร์มไทยนะครับ โอเคให้ทุกคนได้ดูนะครับผ่านลูกกรงแบบนี้นะครับ ที่สวนสิงโตภูเก็ตนะครับบริเวณ
ไลออนแลนด์
ซอยป่าหลายชื่อชื่อไลออนแลนด์เนาะโอเค
ใช่ ซอยปลาไหล
ซอยป่าหลายนะครับ
ก่อนถึงเอ่อโชโลมา
ก่อนถึงโชโลมานะครับทุกคนก็แวะมาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับทุกคนครับก็คือผม ไม่กล้าไปถ่ายด้านในนะครับเพราะว่าจริงๆเข้าไปได้นะครับมีคนเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวผมพาดู ตัวใหญ่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเล็กกันบ้างนะครับ ครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศนะครับของ Lion Land นะครับหรือว่าสวนสิงโตนะครับที่พาทุกคนมาชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันแรกเขาทำพิธีเปิดนะครับ ใครที่มีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ อยู่บริเวณซอยป่าหลายที่ภูเก็ตนะครับ ก็จะมีป้ายให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ด้านขวามือถ้าเกิดเรามาจากเส้น ซอยป่าหลายนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน